เอาล่ะ หนูคิดว่าหนูอยากกินไอศครีม ง่ายมาก ปู่ขอดื่มน้ำก่อนและทำให้ทุกอย่างเลย ไม่มีปัญหา ไอศครีมหมายถึง ดูเหมือนว่าปู่มี reagent ที่จำเป็นแล้ว ปู่จะผสมมัน แล้วจะได้ไอศครีมสุดวิเศษออกมา นี่ไงล่ะ เจ๋งมาก ได้เวลาฉีดช็อกโกแลตแล้ว แบบนี้แหละที่เราต้องการ เออแล้วก็โรย sprinkle เล็กๆด้วยเด็กๆชอบมันมาก และยังมีขนมหวานอีกมากมาย ปู่จะใช้ไม้จิ้มฟันเสียบไว้ แบบนี้ ต้องทำอย่างระเมียดระไม ระวังมือด้วย มันดูเหมือนสายโซ่ ดี เอ็น เอ เลย เอามาเชื่อมต่อกันแบบนี้ปู่บอกแล้ว มันเหมือนมากๆ หลานสาวของปู่ต้องประทับใจการตกแต่งแน่นอน สวยงาม โอ้ว้าวเจ๋งมาก ไม่เลว โอ้บางทีฉันน่าจะใช้เยลลี่นะ เอามาจัดเรียงตามสี จากนั้นวางลงในแม่พิมพ์สวยๆ แบบนี้เลย ใส่เยลลี่ลงไป และอย่าลืมไม้ด้วยนะ และจากนั้นก็น้ำอัดลม อันแรกเป็นโค้ก อันที่สองเป็นแฟนต้า แล้วก็สไปรท์สุดยอด เคต้องชอบแน่ๆ ที่เหลือก็แค่เอามันไปแช่แข็ง แช่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็รอสักหน่อย ไม่นานหรอก ใช่ ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่นต้องเป่าลูกโป่ง แบบนี้ แล้วก็อีกนิดหน่อย แบบนี้แหละที่เราต้องการ ต่อไปก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วก็จุ่มลงไปชามน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งให้มันแข็งทันทีนะ และจากนั้นก็เอาบราวนี่และแม่พิมพ์ทรงกลมมา กดลงไปให้ออกมาเป็นวงกลมเลย และจากนั้นก็ได้เวลาของผลเบอร์รี่สด ฉันจัดเรียงมันให้เป็นวงกลมเหมือนการตกแต่ง และด้านบนเป็นไอศครีมหนึ่งลูก เยี่ยมมาก ถั่วอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว ส่งตรงจากร้านอาหาร ดูเหมือนช็อกโกแลตจะแข็งตัวได้ที่แล้ว ต่อไปก็ต้องเอาช็อกโกแลตออกมาด้วยความช่วยเหลือของเข็ม ใช่แล้วอันนี้แหละ ฉันจะระเบิดมัน และตอนนี้ก็สามารถใช้โดมช็อกโกแลตกับจานของฉันได้แล้ว ใช่แล้วล่ะมันสวยงามมาก แต่ว่ายังขาดอะไรไปบางอย่าง เราต้องเพิ่มน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไปด้วย ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็มันจะออกมาเป็นซอส เกือบเสร็จแล้ว จากนั้นเอาใส่ถ้วยซอส สวยงาม และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอาหารจากร้านอาหาร ทำออกมาแปลกจริงๆเลย ไอศครีมของฉันเสร็จแล้วล่ะ เอาล่ะเคทพร้อมลองหรือยัง มีให้เลือกเยอะมากเลย งั้นมาเริ่มจากไอติมแท่งกัน มันดูน่ากินมาก โอ้ใช่แล้ว มันคือแฟนต้า ฉันชอบน้ำอัดลม โอ้ว้าว ไอศครีมจานนี้ มาลองกันเลย มันแปลกๆอะคล้ายกับยางเลยอะ แล้วนี่มันคืออะไร มาลองกัน มันคือขนม เจ๋งไปเลย ชอบมาก แล้วนี่คืออะไรอีก โอ้ว้าว เป็นการตกแต่งที่สวยจริงๆเลย ดูเหมือนต้องเทซอสลงไปที่โดมอะ เอาล่ะ โอ้ว้าว มันละลาย และข้างในก็มีไอศครีมกับบราวนี่ซ่อนอยู่ มานี่เลย นี่มันอร่อยจริงๆเลย และหนูก็ชอบมันมากๆ หนูพอใจจริงๆนะ และในรอบนี้เชฟเป็นผู้ชนะ ใครสงสัยบ้างล่ะ แล้วทุกคนคาดหวังอะไรกันขี้แพ้เอ้ยแร่ และครั้งนี้หนูต้องการเครื่องดื่ม ทุกคนจัดการได้ไหม เรื่องนี้ฉันทำได้ ปู่รู้วิธีผสม reagent เหรอ ง่ายสุดๆ ฉันทำได้ทุกอย่างเลย งั้นเริ่มจากตรงไหนดี ใช่แล้ว ก่อนอื่นต้องจุ่มไม้ลงไปในน้ำตาล จากนั้นใส่ลงไปใน reagent เอาล่ะ ต่อไปปู่ต้องการ อ่ะฮะ อันนี้แหละ จากนั้นเราเทลงไปในแก้วด้วย มันจะเกิดกระบวนการ จากนั้นปู่จะตั้งเวลา ระหว่างนี้ก็งีบได้ เออ นั่นเหรอการทำอาหาร ส่วนฉันจะใช้เครื่องปั่นแบบมืออาชีพ ติดตั้ง และจากนั้นถึงเวลาของเบอร์รี่ และก็น้ำอัดลม เช่นสไปรท์และก็สตรอเบอรี่ไง มันเข้ากันได้อย่างดีเลย เททุกอย่างลงไปในเครื่องปั่น แล้วเติมน้ำอัดลมลงไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป เปิดเครื่องแรงสุด แล้วมันจะเริ่มทำสมูทตี้ให้ฉัน
Okay.
แก้วนี้แหละเหมาะมาก จากนั้นค่อยๆเทน้ำปั่นลงไป ชั้นแรกพร้อมแล้ว ต่อไปเราต้องการสับปะรด สไปรท์และก็น้ำแข็ง ทำเหมือนเดิม ให้เครื่องปั่นทำงาน ตอนนี้เราสามารถเทชั้นที่สองลงไปในแก้วได้ แบบนี้ สมบูรณ์แบบ และชั้นสุดท้าย ถ้าใช้บลูเบอร์รี่ ตอนนี้มันจะเป็นชั้นที่สาม ใส่สไปรท์และก็น้ำแข็งด้วย และจากนั้นก็เทลงไปในแก้วเป็นชั้นที่สาม เห็นไหมล่ะ มันดูวิเศษมาก ตอนนี้ฉันต้องตกแต่งนิดหน่อย ด้วยหลอดแล้วก็ร่ม สมบูรณ์แบบ โอ้ยนั่นเสียงอะไรกันเนี่ย โอ้ปู่คิดว่าได้เวลาตื่นแล้ว ดีนะไม่หลับเพลินนะ โอ้ดูเหมือนคริสตัลของปู่ได้ที่แล้ว โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่เราต้องการ จนอยากกินเองเลย เอาล่ะ ตอนนี้ได้เวลาทำตัวเครื่องดื่ม ใช้แก้วจุ่มน้ำตาล มันสมบูรณ์แบบ และตอนนี้ปู่ต้องการสไปรท์เทลงไปในแก้ว และใส่แท่งคริสตัลลงไปในแก้วด้วย เป็นไงล่ะ นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์
Bingo!
เอาล่ะ ฉันต้องลงมือแล้ว ฉันมีตู้ปลาอันใหญ่ ใส่สกิทเทิลลงไป จากนั้นก็น้ำแข็ง ใช่แล้วที่เราต้องการ
Hmm.
จากนั้นก็เยลลี่ นี่มันน่ากินมากๆ อร่อยจัง ฉันทำตู้ปลาแสนสวย จากนั้นก็เติมแฟนต้า สวยงาม และล่ำเล็กๆสองสามอันเป็นการตกแต่ง และแน่นอนต้องมีหลอดใหญ่ๆด้วย ฉันทำตู้ปลาที่มีปลาจริงๆออกมาล่ะ เร็วเข้าเคสลองเลย โอ้โห มีเครื่องดื่มที่หลากหลายมาก โอ้นี่มันเหมือนตู้ปลาจริงๆ มาลองกันเลยดีกว่า โอ้อะไรอยู่ในปากอะ ใช่แล้วมันคือเยลลี่ลูกปลา หนูชอบมัน อืม อร่อยจัง เป็นเครื่องดื่มที่เจ๋งจริงๆ
Hmm.
ต่อไปแก้วนี้ก็สวยจังเลยอะ หนูอยากลองแล้ว ใช่แล้วมันคือสมูทตี้ อร่อยมากๆ เดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรอะ
Hmm.
มันแปลกแต่ก็น่าสนใจดี มาลองกัน โอ้ทั้งกรอบๆและก็อร่อยมากๆเลย
Hmm.
แล้วตัวเครื่องดื่มล่ะ ต้องลอง อืม อร่อยจังเลย นี่เป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดและก็แปลกที่สุดด้วย และคริสตัลก็สุดยอดมาก ปู่เก่งกว่าทุกคน ต้องแบบนี้สิ ปู่เก่งที่สุด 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 สาวๆ ฉันเป็นคนแรกนะ สงสัยจะคืออะไรนะ มาดูกัน แค่นี้เองเหรอ ฉันไม่เคยเห็นคินเดอร์ที่เล็กขนาดนี้มาก่อนเลย โชคร้ายจริงๆ ต้องแบบนี้สิ ฉันได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ขนาดปกตินะ ฉันโชคดีมาก โอ้โห ใช่แล้วไอ้ฉันละสิเพื่อนๆ ตามกฎแล้วใครได้น้อยที่สุดต้องกินก่อน เบ็ตตี้เริ่มได้เลย แล้ว แล้วฉันจะเอาห่อจากไข่เล็กๆแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันมีเครื่องมือช่วยละแหนบน่าจะช่วยได้ ตอนนี้แหละ เป็นไงน่าจะได้ผลนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ลองได้ อืม อร่อยจังเลย ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อยมากเลย นี่มันดีมาก แต่น่าเสียดายที่มันหมดเร็วไป แล้วทำไมไม่ลองกินเดอร์ดูล่ะซูซี่ แล้วเข้า อย่ายุ่งของซูซี่นะ ฉันสามารถจัดการกับไข่ของฉันได้โดยไม่มีเธอนะ ดูเหมือนมีของขวัญอยู่ข้างในด้วย สงสัยมันคืออะไรนะ ตอนนี้ฉันจะกินช็อกโกแลตก่อนแล้วค่อยหาคำตอบ และนี่คือสิ่งที่เรารอคอย มาดูกันว่ามีอะไรรอฉันอยู่ เออน่าขยะแขยงแมลงสาบอยู่ในช็อกโกแลตงั้นเหรอ จะอ้วกอะทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นด้วย น่ากินออก แล้วก็มาลองกัน โอ้มันอร่อยมาก ดีจังเลย เออน่าขยะแขยงอะได้เวลาแกะคินเดอร์หลักของฉันแล้ววันนี้แล้ว กระดาษห่อใหญ่ต้องใช้เวลาสักหน่อย แบบนี้แหละช็อกโกแลตของจริง ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าอะไรอีกข้างใน มันทำยังไงดีนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทุบด้วยมือแบบนี้เพราะมันหนามาก เราต้องการความช่วยเหลือจากค้อน เอาล่ะ เรียบร้อย มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้ น่ารักจังเลยอะดูสิมันน่ารักแค่ไหน ตอนนี้เขาจะเป็นเพื่อนของฉันนะ สวัสดี ในตอนที่แคนนี่กำลังเล่นกับเพื่อนใหม่ของเธอ เราสามารถขโมยช็อกโกแลตของเธอได้นะ เธอไม่เห็นหรอก ใช่แล้วล่ะ มากินกันเลย โอ้ ดีจัง วิเศษมาก อร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะ ช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนอะสาวๆพวกเธอไม่ละใจบ้างเลยเหรอ แย่มาก ตอนนี้ฉันจะเป็นคนแรกนะ ดูสิมันคืออมยิ้ม และข้างในคือปลางั้นเหรอ น่าขยะแขยงจะกินยังไงอะเธอต้องกินนะ มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้ ฉันได้อมยิ้มกับแมงป่องด้วยน่ากลัว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราทุกคนโชคไม่ดีเลย อมยิ้มของฉันเล็กแต่ว่ามีแมลงวันน่าขยะแขยงอยู่ข้างในอะและเธอจะเป็นคนแรกที่ได้กินด้วย กินให้อร่อยนะ ใครเป็นคนคิดกฎโง่ๆนี่ขึ้นมาเนี่ย ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีแล้วกัน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ มีแมลงวันอยู่ข้างในด้วย เอ้ย แมลงวันมันอยู่ในปากของฉันอะน่าขยะแขยงอะซูซี่ ตอนนี้ต้องลองแมงป่องแล้วนะ ต้องทำ ถึงแม้จะไม่อยากทำก็ตามอะแต่ว่าอมยิ้มมีรสชาติดีมากเลยอะอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมด หยุดไม่ได้แล้วจริงๆด้วย ดูเหมือนซูซี่จะลืมของว่าอะไรอยู่ข้างในนะ อร่อยจังเลย แต่อะไรอยู่บนลิ้นของฉันน่ะ น่ากลัว ฉันลืมมันไปได้ยังไงเนี่ย โอ้มันต่อยฉันด้วยไม่ฉันไม่อยากยุ่งกับแมงป่องอีกต่อไปแล้ว
Okay.
แคนดี้ถึงตาเธอแล้ว ฉันจะกินอมยิ้มได้ยังไงไม่โดนปลาเนี่ย โอ้ สาวๆตอนนี้ฉันเข้าใจพวกเธอแล้วอมยิ้มอร่อยมากเลยอะ แต่ว่าอมยิ้มของฉันมันใหญ่เกินไป และฉันก็ไม่ลืมเรื่องปลาด้วย โอ้จริงด้วยไอเดีย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน
Okay.
เอาไปเลย แทนแทน ตอนนี้ฉันได้กินของหวานได้อย่างปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวปลาจะเข้าปากด้วย อ๋ออมยิ้มอร่อยจังเลยอะมากๆอะ ฉันอยากกินแบบนี้ตลอดชีวิตเลย และฉันก็ไม่ต้องกินปลาด้วย แบบนั้นไม่ได้นะเธอต้องลองปลาด้วยเร็วเข้า ต้องจริงๆเหรอดูเหมือนว่าฉันต้องทำจริงๆสินะ ฉันจะลองกัดดู โอ๊ยฉันจะอ้วก โอ้ยยังไม่พอนะเธอต้องกินให้หมดให้เหลือแค่ก้างนะ โอ้ฉันรู้วิธีกินเร็วๆแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงแต่ฉันทำได้ แต่เธอไม่ต้องโยนก้างมาทางนี้สินี่มันแย่มากเลยโทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ สาวๆครั้งนี้ฉันจะเปิดฝาเป็นคนแรกนะ โอ้เย่ในที่สุดของอร่อยทวิสของโปรดของฉัน ของฉันด้วยแต่ทำไมมันเล็กจังเลยอะ เพราะฉันได้อันใหญ่ที่สุดยังไงล่ะไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดานะแต่ใหญ่เวอร์ แคนดี้ไม่ต้องอารมณ์เสียนะถ้ามีโอกาสได้กินช็อกโกแลตก่อนเพื่อนนะ เอาก็ได้ทวิกซ์มาอร่อยมากๆเพราะงั้นฉันก็มีความสุขได้ถึงแม้มันจะเล็กมากก็ตามล่ะ เพื่อไม่ให้มือเลอะฉันจะกินด้วยแหนบ อร่อยจังเลย แล้วใครจะกินต่อล่ะ เบตตี้ถึงตาเธอแล้ว แล้วเข้า
Okay.
ในที่สุดตอนนี้ฉันเอากระดาษห่อก่อน เอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมถึงมาที่ฉันล่ะ โทษทีนะฉันคิดอะไรไม่ออกนอกจากช็อกโกแลตแท่งใหญ่แท่งนี้นะ นี่มันอร่อยมากเลย ดีจัง ใช่แล้วฉันสามารถจัดการมันให้หมดอย่างรวดเร็ว เอายำยำกินระวังกันนี้หน่อยได้ไหมอะช็อกโกแลตมันไปทุกทิศทางเลย เฮ้ยฉันกินมากเกินไปแล้วอะแต่มันอร่อยมาก สาวๆทำไมพวกเธอถึงสกปรกแบบนี้ล่ะ เดาสิ เราทุกคนเลยเพราะว่าช็อกโกแลตของเธอนั่นแหละโทษทีนะฉันแค่อยากกินช็อกโกแลตให้เร็วที่สุดนะ แต่เธอยังกินไม่หมดนะรีบกินเร็วเข้า ใช่แล้วอาจต้องใช้วิธีของแคนดี้เหมือนตอนที่เธอกินปลาไงล่ะ เยี่ยมไปเลย นี่มันอร่อยมาก แต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉันล่ะ ตอนนี้เบ็ตตี้กลายเป็นยีราฟไปแล้ว ดูเข้ากับเธอดีนะ หยุดหัวเราะนะ กินทวิกซ์ได้แล้ว ได้เลย ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการได้ไม่มีปัญหาหรอก ฉันสามารถกินทั้งสองแท่งพร้อมกันได้ด้วย หรือว่าเธอเคยสงสัยไหมว่าทวิกซ์มันคล้ายกับเขี้ยวมากเลยล่ะ เบ็ตตี้บู ใช่น่ากลัวมาก เธอดูไม่เหมือนแวมไพร์สักนิด เออ ไม่เป็นไรมัวแต่เล่นอยู่ได้ ฉันคิดว่ามากินช็อกโกแลตแสนอร่อยกันดีกว่า อืม อร่อยจังเลย นี่มันของโปรดของฉันเลยนะเนี่ย ยำยำยำฉันคิดว่ามันสนุกมาก แต่ว่าเบ็ตตี้สนุกที่สุดละ <laughs> ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่เอามาผิดนะ ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีก ฮัชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้เออ ฉันแพ้แมวฮัชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสริงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่ ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น
Uh-oh.
ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อ แมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
Hey, you!
ไปซะ โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ๋อเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น
No!
หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh.
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคทไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดีโอมทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึก เพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา แต่เพื่อนของฉันคือ เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาเร็ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ เออปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ฉันหวังว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
เออหยุดก่อน ก่อนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดแหละ ฉันต้องใช้ เอ่ออะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าของจะช่วยได้ อืม กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง เออไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนูเออ
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh.
เออ ก่อนที่จะใส่กันไปเราต้องชิ่งแล้ว สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัว ferret ขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก
Hmm.
ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานนะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัว ferret มันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่
Oh.
ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้า แล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้า ferret นี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะ ฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่ เธอจะไม่ ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหม ฉันจะไม่ให้อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสิ นี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่าน ฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ
Hey!
หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัว ferret นะ เธอกำลังพูดถึงอะไร มันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No!
แน่นอน กินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้ นี่ฉันเอง เจน ฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอ ในที่สุด ฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะ มันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอ โอ้ไม่เอานะ นี่มันกระต่าย ที่ฉันอยากได้ก็คือ เงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้ว เป็นเธออีกแล้ว และก็อีกแล้วก็สัตว์พวกนั้น อะไร สัตว์อะไร ใต้ฝาไงฉันรู้นะ เธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อย เช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้ มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิ ฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย เธอจินตนาการไปเอง จินตนาการเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะหามัน ฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมากแต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะเธอกำลังจะไปไหนน่ะ
No!
โอ้ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขาเราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน
Please. Wow!
ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอแน่นอนเข้าไปสิแอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไงฉันอีกแล้วแล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉันในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉันฉันคิดถึงแกมากเอามันเข้ามาสิโอ้มันตัวใหญ่เกินไปมันผ่านซี่กรงไม่ได้โอ้จับมันไว้มันกำลังวิ่งหนีฉันชอบฮอทดอกจังเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมาแกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตีเอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้วแต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะพวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไรก็แค่ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้เพื่อนรักของฉันในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น